นะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาตาม
อย่างไม่ก็
เลขซองละล้านของช่างจรวดนะครับ กะ
หน่อยทีชาแนล
เพิ่นก็ออกไปหลายงวดแล้วละแต่ว่าแอดก็บ่ค่อยสะดวกได้มาตามเพิ่นเนาะนะครับมื้อนี้เป็นวันอังคาร มื้ออื่นเป็นวันพุธเนาะก็พอดีนะครับ
โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน
คลิปนี้นาที่ลงมื้ออื่นแล้วล่ะคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวไปตามช่างจรวดพร้อมๆกันครับ
แม่นมาก
สวัสดีครับ
จรวดเนาะนะครับสวัสดี
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ทุกคนทุกท่านนะครับ
สวัสดีทุกคน
ับผม
ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับเราสดๆกันในเวลา
ครับ
1 ทุ่ม 22 นาทีนะครับ เป็นวันอังคารนะครับ วันที่ 29 นะครับแม่เมษายนเอาให้ละเอียดยิบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะถามว่าเอ๊ะไลฟ์ตอนไหนกันนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็ถือว่ามาติดตาม
โค้งถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ อีกไม่กี่วันนะครับโค้ง
โค้งสุดท้าย
กีบางไฟ
สุดท้ายแล้วที่จะได้เปิด
อย่าเดินไปฝั่งนู้น
ที่จะได้เปิดซองนะครับ
ฝั่งนี้
ครับ
ที่ท่านผู้ชมติดตามและรอคอยนี่คือช่างจรวดนะครับหรือว่าปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ใคร รอพี่จรวดเนาะนะครับ ก็
รอเยอะ
รออีกกันสักนิดนึง
ครับ
นะพี่จรวดพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ผมยังไม่พร้อม
คืองวดนี้ได้มาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้ได้มา25ตอนประมาณ ผมไปเอาถึงนู่นประมาณ8 โมงเช้า
ครับ
มาถึงนี่ประมาณเที่ยง ก็มี2ช่องมาถ่ายอะไรวิถีชาวบ้านกับ แล้วก็วันที่25ออก14
ครับ
ครับก็คือว่าถูกพวกถูกหลายคน
ก็คือเพื่อนบ้านเข้าไปแล้ว
เพื่อนบ้านเข้าไปแล้วแล้วก็ถูกเพื่อนบ้านน้อยอีก
ครับ
แตก3ตัว
ครับ
941กับ อะไร21นี่แตกอีกครับ
ก็คือวันนี้เราจะมาตาม คำนวณรัฐบาลไทย
ใช่ครับ
รัฐบาลไทย
ครับ
หรือว่าใครอยากจะไปทางไหนก็มากัน
ไอ้นี้ เป็นรัฐบาลไทยหรือว่าเป็นรัฐบาลเพื่อนบ้านเราครับ
คือซองหนึ่งที่ไปเอาอะ เป็นไทยด้วยแล้วก็ลาวด้วย แล้วก็นอยด้วย
ครับ
คือแต่ลงไปครั้งหนึ่งเนี่ย พระอาจารย์ให้ได้15 วัน ถ้าไปวันวันไม่ไหวเนาะไปครั้งหนึ่งจะได้15 วันก็คือจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แล้วก็ไทยหนึ่ง
คือจะเป็นรอบ
รอบ
ของท่านอาจารย์
ครับ อาจารย์เขาจะไม่ให้ไปบ่อยเดือนหนึ่งไป2 ครั้ง
ครับ
คือถ้าหวยออกวันที่1ที่2ต้องไปเอาละ ก็จะเป็นจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ ครับ
แล้วก็จะปิดซองที่วันที่15
ครับที่15แต่ถ้านอกจากผมไปเอาช้า มันก็จะปิด23บ้าง
ครับ
บางทีก็จะรอบนี้ปิดวันที่7พอผมไปเอาวันที่25มันเลยข้ามงวดไป
ครับก็ไม่เป็นไรก็
ครับ ครับ
ถือว่าตามกันต่อ
ครับตามกันต่อ
นี่ก็คือที่มาที่ไปต้องไปเอาฝั่งเพื่อนบ้านจริงๆใช่ไหม
สองละ ต้องเอาจริงข้ามไปจริงครับ
ครับ
ข้ามไปที่ปากเซแล้วก็ ไม่มีสะพานคือข้ามช่องเม็กไปประมาณ40 กิโลก็จะเจอสะพานข้ามไปปากเซ พอปากเซปุ๊บก็จะไปปากซอง เนี่ยอยู่แถวปากซองครับ
คือช่างจรวดนี่เดินทางไปเองเลย
ไปเองครับหรือไม่ถ้าเราไม่สะดวกไปก็ไปเจอกันที่ช่องเม็ก กับมักกะทายกเอามาฝากให้
ครับ
ก็จะถวายบุญค่าซองท่าน1,000 กว่าบาท
นี่แหละครับทั้งเสียค่าน้ำมันเนาะ
ใช่
ถ้าใครก็มีโชคมีอะไรก็อย่าลืม
ครับ
เติมน้ำมันให้กับ
เติมน้ำมัน
จรวดด้วยแล้วกันพูดกันตรง
ตรงๆแล้วก็ขอบคุณ FC ที่อยู่สุรินทร์กับแยกหัวช้าง
ครับ
ที่ให้รับประทานอาหารทั้งไปทั้งกลับ FC ที่ก็ขอบคุณ
ว่างๆนี่
แถว
ทีมงาน
ทะเลน้อย
ต้องไปด้วยแล้วล่ะ ตามกันไปเบื่อเที่ยวฝั่งนู้นบ้างเนาะ
ได้ เนาะฝั่งลาว
สักวันหนึ่ง
ข้ามไปนอนสักคืนหนึ่ง
สักงวดหนึ่ง
จะได้ไปถึงลาว
บรรยากา ศดีเลยอ่ะ
คื
หรือ
อ ผมช่องที่มาใหม่เนาะก็ยังไม่เข้าใจหลักการว่าลาวนี่คือจะได้อยู่ประมาณ
อาจจะไม่รู้ 6 ครั้ง
3 อาทิตย์
ไม่ใช่6 ครั้ง
6 ครั้ง
6 รอบ
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
6 รอบ ภายใน2 อาทิตย์
ใน2 อาทิตย์แล้วก็จะพ่วงห้วยไทยรอบหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ก็ไอตอนนี้คือได้มาแล้วเนาะ
ได้มาแล้วเป็นซองที่8 ซองที่7เข้า4
อ๋อ
รอบ
ที่ได้มาใหม่นี่เข้าหรือยังครับเนี่ย
เข้ารอบหนึ่ง เข้าวันที่25 14ครับ
อ๋อ 25
ก็มี25 28 30ที่2ที่5ที่7แต่วันที่2พ่วงไทยด้วยหนึ่ง
ก็เหมือนว่าถ้าเราเปิดซองวันเนี้ยพรุ่งนี้เราก็ได้เหมือนกัน
ได้ใช่ได้
ไปลุ้นกันก่อน
ลุ้นกันก่อนว่าพรุ่งนี้เปิดซองวันที่30
ก็
ใช่ครับ
พอดีเราถ่ายวันนี้เย็นวันอังคารเนาะ
30
ใช่
พรุ่งนี้ ตอนเย็นวันพุธ ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
เราก็ไปลุ้นก่อนรัฐบาลไทย
ลุ้นรัฐบาลไทยเป็นค่า
ใช่
ชุดเดียวแต่ว่า
ได้6 รอบ
ได้ทั้งหมด
ครับ
หลังจากพรุ่งนี้แล้วเราก็จะต่อไปที่รัฐบาลไทย
ใช่
ครับ
เอาโอเคครับ
ครับ <laughs> เดี๋ยวเปิดเลยเนาะเดี๋ยว FC นะ
มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชม
ครับ
อย่ากระพริบตาเลยนะครับผม
นี่
อย่ากระพริบตา
เดี๋ยวเปิดละ
นะครับ
นี่ไงมันไม่ยากเลยเพราะ
ครับ
ซองละล้าน
ว่า
ละล้าน
ซองละล้าน
ท่านช่างจรวดนี่ไปรับกับมือ
รับกับมือ
ครับ
นี่ครับ6 รอบ ลาวได้6 รอบ วันที่25ถึงวันที่7
25 สำหรับเพื่อนบ้านนะครับ25ถึง
ครับ
ท่านผู้ชม
วันที่
ครับ
7นะครับ
ปิดเป็นปิดทองวันที่8อาจจะลงไปเอาเดี๋ยวหนึ่งเอา
อ๋อ
สแคปท่าน
ฟังลาว
ครับ
ผู้ชม
ครับ
ก็เลขทั้งหมดนะครับมี เลข3ตัวอยู่2ชุดเนาะ
ใช่ครับ
นะครับก็คือ
ครับ
728 914นะครับ2ตัวนี่มีอยู่4เม็ด4 หาง
ครับ ครับ ครับ
37 21 29 56
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเลข3ตัวนี้ต้องตัดเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าเลขไทยเขาจะตัดหลังแต่เลขลาวซองลาวพระอาจารย์มาแปลกให้ตัดหน้า
อ๋อ
ยกคู่หน้า
ยกคู่หน้าเขาเน้นยกคู่ห้าคู่หน้า
เห็นรอยขีดไหมครับรอยขีด
เนี่ยถ้าใครดูซองแล้ว
อ๋อ
มาแปลกเนาะ
ครับจะเป็นรอยขีดหน้านะ
มาแปลก คือถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อนบ้านเนี่ยคือจะไม่เอาตัวหลังเนาะ
หลัก ใช่
เลขสามตัวนะ
ครับ
ก็อย่างจะเห็นก็คือ728ก็คือจะเอาแค่72
กับแต่28เขาจะตัดเองธรรมชาติ แต่72เขาจะตัดเน้นให้เลย
อ๋อเน้นที่ 72
ครับ ครับมาดูเดี๋ยวมาดูซองที่7ก่อนแป๊บหนึ่ง ซองที่7ก็จะเป็น อันนี้เข้าอย่างเนี่ย95 59แล้วก็16แล้วก็เข้า24 เข้า4รอบ
ครับ อันนี้ย้อนหน่อย
อันนี้ย้อนหน่อย
ย้อนคือซองงวดที่แล้ว
ครับ
ครับ นะครับ
รอบที่แล้วของรอบที่แล้วเนาะ
เนี่ยรอบที่แล้ว
อ๋อ
ครับอันนี้ก็รอบนี้มาใหม่เดี๋ยวรอบที่แล้วมา สิ้นเริ่มวันที่7แต่มาสิ้นสุด10ตอนแรกว่าสิ้นสุด18แต่ว่าติดสงกรานต์14 16ไม่ออกก็เลยมาสิ้นสุด23สิ้นสุดที่23อันนี้เข้า4รอบ
ครับ
แตกน้อยด้วย
แตกน้อยด้วย
ครับ แต่นี่ก็มาใหม่ก็สิ้น23ที่25 25ไปเอามา ครับเนี่ยก็แตก 14 7รอบถ้าคนเล่นใหม่จะงงนิดหนึ่งแต่ถ้าคนที่เล่นมาตั้งแต่ธันวา
ไปหมดวันที่7
ที่ตอนนั้นคนดูคนเซ็นทีวี100,000คนละแสนคนละแสน ก็จะประมาณ เลข 2 ล้าน
ส่วนตัวที่ช่างไปเอานะครับ พรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้30เนาะ
30เอา
30นี่ออกไปแล้ว30บางทีชอบเลขชอบมาตัวนี้ ออกนี่จะออกบ่อยใน3ตัวนี้นี่ถ้านี้ตัวนี้มาจะมาตรงๆเลยไม่กลับแต่ถ้าตัวนี้จะไม่ตัดหน้าก็ตัดหลังอยู่อย่างเงี้ยมันจะออกอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าตัวนี้ถ้ามาก็จะมาตรงไม่มีกลับ ครับวันที่30 ลุ้นกัน
วันที่ 30นี่ช่าง แนะนำว่าให้จับวินที่เลข3ตัว
ใช่วินที่เลข3ตัวเพราะ3ตัว คือทุกซองอ่ะเหมือนซองนี้เหมือนกันจะมาบ่อย
อ๋อเลข
พอมาปุ๊บครั้งแรกจะชอบออกตัวนี้ มันก็งงกัน
ครับ
แต่มันก็เข้า
แต่มันก็เข้าเนาะ
ก็เข้าธรรมชาติพระอาจารย์ด้วย ครับเป็นซองละล้านเป็นชื่อมงคลซองละล้านคือล้านกีบไม่ใช่ล้านไทย
ล้านกีบเนาะ
ครับเป็นเลขเพื่อนบ้านแท้ๆ
ครับ
ทีนี้ลาวแท้เลย
อันนี้ลาวแท้
ครับ
สูตรลาวแท้เลย
สูตรลาวแท้ๆเลย ตัดหน้าสูตรลาวแท้เขาจะตัดหน้าให้
แล้วรัฐบาลเป็นยังไงครับช่าง
รัฐบาลก็ ทำ
รัฐบาลไทยเรานี่ไหมลุ้นได้ลุ้นได้
รัฐบาลที่เรา ก็พอได้ก็พอไปได้
ไม่ที่ถามคือที่ผ่านมานี่เคยเข้าไหม
แตก3ตัว867กับ
อ๋อ
63ซองที่6แตก3ตัวตรงนี้867แล้วก็63แตก
นะครับ
ตอนนั้นคนถูกได้หลายแสน
ก็ เป็นแนวทางที่ มีลุ้นเนาะนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่
ครับ
คนที่ชอบ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ก็เอาหมดทุกอย่าง
เป็นความหวัง
นะครับ
เป็นความหวังเป็นยายุวัฒนะ
ครับเราก็พยายามไปตามให้มันหลากหลายขึ้นเนาะ
ไอ้กระตุ้นหัวใจ ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แต่รัฐบาลไทยอย่างเดียว
ครับ
เพื่อนบ้านอะไรเราก็จะพยายามตามให้
ครับ
นะครับ นี่ก็เป็นซองละล้าน ล้านกีบ
ครับ
นะครับ ที่ช่างจรวดนะครับ ได้ไปเอามา
ครับผม
ชุดนี้เป็นชุดที่
8
ชุดที่ 8 แล้ว
ครับ อันนี้แค่ใบสุด แค่ใบเดียวไม่ทัน
แคปไว้นะครับ ก่อนที่จะได้ลงเนาะ
คือเหลือวันที่ 30 วันที่ 2 บวกไทย วันที่ 5 และวันที่ 7 อีกสี่รอบ ครับ
เอา
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ว่าตัวนั้นเนาะ นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะช่างเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ก็ท้ายสุดก็ขอบคุณช่างจรวดนะครับ ที่ได้มานำเลขซองละล้าน
ครับ
วงเล็บว่ากีบ
ครับ
นะครับ <laughs> เอามาให้กับท่านผู้ชมได้เอาไปใช้เป็นแนวทาง
ครับผม
นะครับ ในงวดวันที่ 30
ครับ
นะครับ ของลาวเนาะ
ครับ
วันที่ 2 ของไทย
ไทย แล้วก็วันที่ 5 แล้ววันที่ 7
ของลาวเนาะ ครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ ครับ
ให้ผมดูอีกรอบหนึ่งสิครับ